ฝันแรกๆคือคือผมอะอยากออกทีวีให้ยายเห็นยายคงจะแบบให้ยายคงจะดีใจหุ้ยหลานฉันอยู่ในทีวีใช่ครับ
ฉันอยู่ในทีวี
โอ้ตอนนี้ยายคงเบื่อแล้วมั้งเนี่ยเปิด YouTube เปิด Facebook ดูทั้งวัน ผมมาวางแผนไว้ว่าจะเก็บตังค์อยากซื้อบ้านสักหลังที่กรุงเทพ แล้วให้ตาให้ยายให้แม่มาอยู่แล้วก็เลี้ยงหมาแล้วก็แบบได้อยู่ด้วยกันครอบครัวลุงป้าน้าอายายก็ไม่อยู่แหละแต่ยายก็มาอยู่ได้สองสามวันก็ก็อยากขอกลับบ้านเพราะยายติดร้อยเอ็ดอยู่ดิ แต่ว่าก็เหมือนเดิมมากินส้มตำหน้าบ้านเหมือนเดิมแหละยายก็ง่ายๆก็นี่แหละชีวิตเราก็หวังว่าปีนี้ผมจะกู้ผ่านมีบ้านแล้วก็ผมจะเอาหมามาอยู่กรุงเทพด้วยเนี่ยกู้แล้วเนี่ยเหลือเรากำลังโปะกำลัง กำลังโปะบ้านให้นายอยู่พี่ป๊อปพาผมไปดูนู่นนี่นั่นผมก็รู้สึกแบบ เฮ้ยเราจะไปอยู่ไงวะเนี่ยวงการบันเทิงได้แกพาให้ไปเจอไปเจอนู่นนั่นหลังเวทีคอนเสิร์ตแกคอนเสิร์ตใหญ่โอ้ผมจะทำก็คิดอยู่โอ้ไม่มีทางที่ผมจะได้ทำงานหรอกนายต้องมั่นใจในตัวเองได้แล้วมึงนั่นแหละโจอี้มึงและตอนนี้เนี่ยเห็นไหมข้างหลังเนี่ย เขาก็กำลังถ่ายเพื่อจะไป เป็น teaser โปรโมทคอนเสิร์ตใหญ่ของนายน่ะนายกำลังจะมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองนะ
ขอเสียงคนบ้านเดียวกันหน่อยครับ ขอดูมือหน่อยแล้ว